หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่อยฮึบหน่อย
ทำอะไรได้เหรอ
แปดเก้า10 11อยู่กับที่ สี่ หก17 18 19 20โอเค ยืนตรงยืนตรงก่อนยืนนิ่งก่อนอย่าขยับ เซตที่สาม พร้อม ขาขวาไป ขึ้นหนึ่งสองสูงสูง สอง สูงสูงเอาใหม่ ขอสูงกว่านี้ เลยตรงนี้ ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12สูงสูง สาม14 15 16 17 19 20โอเค แล้วขาซ้าย
ผมจะไปรู้แล้วไหม
พร้อม ขาซ้ายนะครับ ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ยกแขนไปเลยสองสามสี่ห้าหก17 18 19 20เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วดีดต้องทำตอนหัวใจเต้นเร็ว อ่ะพร้อมเซตที่สี่ เตรียมนะ ไปขาขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20โอเค เดี๋ยวขาซ้าย ไม่บอก ไม่ถึง10ไม่ถึง10ครูไม่ใจร้ายขนาดนั้น นะ เอา15ใช่ไหม <laughs> อ่ะพร้อมซ้ายไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12สูงสูงสามสี่ห้า16 7 18 19 20เอาเซตสุดท้าย พร้อมยัง พร้อมนะครับ สี่ หกเจ็ดแปดเก้า10 11สูง เจ็ดแปดเก้าสูง สอง13 14 15สูงสูง15 16 17 18 9 20บอกว่าสูงสูง เอามานี่ข้างซ้าย มันต้องสูงเนี่ยสูงเนี่ยให้ถึงอกตัวเองเนี่ยพร้อมขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดีมากแปดเก้า10เยี่ยมเจ็ดสองสูง สี่15 16 17 18 19 20โอเคนั่งฉีกขาไว้ก่อนครับ หรือว่าจะต่อเลย
ไม่ยากหรอกจับคนแบบนี้หายหมด
หรือต่อเลย ขอพักฉีกขาก่อนหายใจ
ไป ไม่ได้ไม่ได้ใส่ก่อน
ฉีกขาอย่าฉีกน้อยฉีกเยอะๆให้เวลาเดี๋ยวครูนับถึง10วินะ10 9 8หายใจไว้7หายใจลึกๆ6 5 4 3 2 1 0เอาลุกหมดเวลา มือไม่เปิด <laughs> หายใจเข้าลึกๆ พร้อมเตรียมเราต้องวอร์มให้ร้อนร่างกายร้อนก่อนเดี๋ยวครูเปิดพัดลมให้ ร่างกายร้อนพร้อมทีนี้สองข้างขวาซ้าย1 2 3แบบนี้ก็ได้หรือจะยืดแบบนี้ก็ได้ พร้อม20 ครั้งเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 สูง5 6 7 8 9 20อ๋อ1เซตแล้วเซแล้ว ไม่บอก ถ้าทำไม่ดีครูก็จะเพิ่มเซตไปเรื่อยๆแต่ถ้าครูเห็นว่าพี่ทีมตั้งใจแล้วก็พี่ทีมทำเร็วทำดีครูจะ ลดให้โอเคครูจะใจดีลดให้เห็นจากความพยายามโอเคไหมครับ พร้อมเซตที่2ไปปึ๊บ1สูงอย่างเดียว4ดูหน้า5 6 7 8 9 10สูงอย่างเดียว3 14 5 16 7 18 19 20ห้ามต่ำเด็ดขาดถ้าต่ำครูจะเพิ่มเซตไปเรื่อยๆ เตรียม เซตที่3พร้อม ไป1 2 3 4 5 6ขาขวาสูง8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20ที่เท่าไหร่แล้ว เซตที่2เหรอ เอาเซตที่2เหรอ เอ้ย2 2 2เราบอก2ต่อไปเซตที่3 <laughs> พร้อม เตรียม ไป1 2 3 4 5 6สูง7 8 9 10 11 12 13 14 5 16สูง8 9 20
น้อยคือกันเนาะ
ต่อไปเซตที่เท่าไหร่ครับ ต่อไปเซตที่3เหรอ โอเคเซตที่ 3
อันนั้นยายน้อยอันนั้นเด็กน้อย
อันนี้เซตที่3หรือต่อไปเซตที่3ต่อไปเซตที่3ใช่ไหม เอ้าก็เราบอกว่า3โอเคต่อไปเซตที่3ก็เราบอก3เองเตรียม ไป
อันนี้อะไรนี่
1 2 3 4 5 6เร็วๆ 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20ต่อไปเซตที่เท่าไหร่ครับ
ไอ้ฟาง ไอ้ฟางทิ้งไม่เท่าไหร่ครับไอ้ตอนทิ้งเนี่ยมันต้องไปล็อกแก้เลยดิ แล้วจะไปทิ้งให้
อ๋อ เซตที่สี่แน่ใจนะ
20 บาทครับ
อ่า
ค่าทิ้ง20ครับค่าน้ำมันรถ
หายใจลึก
จะทิ้งบ้านรถขยะกระถางผมเยอะขนาด
ๆไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค
มาเมื่อเช้าแต่ขยะแบบนี้ไม่ค่อยเอา มันเต็มรถเขาเร็วแล้วมัน
ต่อไปเซตที่ ไม่ใช่เซตที่สี่เหรอ อ๋อเซตที่ห้าเยี่ยม ยังไม่มีเหงื่อเลย นี่เราได้อีกเนี่ยได้อีกตั้งหลายท่ายังไม่มีเหงื่อเลย